โดนแสงเป็นหิน อสูรกาย หัวประภาคาร Lovely Family
ระวังนะ มันมาทางนี้แล้ว
เฮ้ยน้องๆหลบเร็ว
อย่าเพิ่งมานะ ทำตามที่คุณรปภแนะนำทุกอย่าง
ค่ะคุณครู
เอาไงดีครับหัวหน้า
เดี๋ยวผมจะไปหยั่งเชิงมันก่อน
ระวังนะคะรปภสุดหล่อ
ไม่ต้องห่วงครับ ฝากดูแลน้องๆด้วย
ครับหัวหน้า
แม่ไม่โดนแม่ไม่โดน
เย้ หูยรปภคนนั้นน่ะทั้งหล่อทั้งเก่งเลย
ใช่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 
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ย หัวหน้าระวัง
รปภสุดหล่อระวัง
ระวัง
เฮ้ยหัวหน้าไม่น่าห้าวเลย
เอาไงกันดีล่ะทีนี้เราต้องไปจากที่นี่ไม่ได้แน่ๆเลย
ในเมื่อหัวหน้ายังเสียสละได้ ผมก็เสียสละได้ ทุกคนตามผมมานะ รีบไปเร็วเฮ้ยอย่า
เฮ้ยหนีก่อนแล้ว
ครูออมค่ะแล้วแบบนี้เราก็เข้าโรงเรียนไม่ได้อยู่ดีนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะเสียสละอีกคนนึง
ครูออม
มันไม่มีวิธีที่ดีไปกว่านี้แล้วฟ้าพาเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเข้าโรงเรียนก่อน
ค่ะคุณครู ครูออม
ไปจริงเหรอครับ
ครูออมนี่เจ้าเป็ดหัวประภาคารฉันอยู่นี่แล้วมาสิ วันพี่วัน
ก่อนเร็ว
วัน
ครูออมครับ นี่ก่อนเร็ว
วัน วัน เธอเป็นผู้เสียสละตัวจริง
หนูจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้ของพี่วัน
ใช่
นี่พี่ฝนหยุดกินก่อนได้ไหม
ก็ได้ กินเกลือเปล่าๆก็ได้ เกลือจิ้มเกลือ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะฝน เธอพูดว่าอะไรนะ
ก็ได้ กินเกลือเปล่าๆก็ได้
ไม่ใช่ หลังจากนั้น
เกลือ จิ้ม เกลือ
เกลือจิ้มเกลือ
นู่นไงคะเป็ดหัวอีกา
ตัวใหญ่ด้วย พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เป็นหัวอีกาแบกอยู่นี่
มานี่เร็วมานี่เร็ว
มานี่เร็วอยู่นี่อยู่นี่ มามา มาแล้วจื๋ย นี่ไม่รู้ว่าฟ้าไปล่อเป็ดหัวพัดลมจะได้เรื่องหรือเปล่า
น่าจะได้เรื่องนะคะครู นู่นนู่นมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เร็วเร็ว
ฟ้าฝนอาชีเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ เป็ดหัวพัดลมตามเรามาแล้วค่ะคุณครู
แล้วเป็ดไซเรนเฮดล่ะน้องดาวเป็นยังไง
เป็ดไซเรนเฮดหนูเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยค่ะ หนวกหูมาก
ไม่เป็นไร แค่นี้ก็น่าจะอยู่ค่ะคุณครู
นุ่นไงนุ่นไง เป็ดมาแล้ว
อึ้ง อึ้งเลยสิ
เอาเลย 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 ฮะ เดี๋ยวนะ เป็นหัวอีกากับเป็นหัวพัดลม เป็นหินแล้ว
ฮะเป็ดหัวประภาคารมาทางนี้แล้วเจ๋ย
หืม อุตส่าห์ไปล่อเป็ดมาสู้ ยังสู้ไม่ได้อีกเหรอเนี่ย
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงล่ะคะคุณครู
ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ถ้าเรามีไฟฉายอันใหญ่ๆนะ เราคงสู้กับมันได้แน่เลย
ปัญญาอ่อน โอ๊ยอาชิ แสงมันสะท้อนกระจกมาโดนหน้าฉันเนี่ยเห็นไหม
ฝน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ หลังจากนั้น
โอ๊ย
ไม่ใช่
อาชิ
ไม่ใช่
แสงมันสะท้อนกระจกมาโดนหน้าฉัน
ปอเชะ กระจกสะท้อนแสง
สิงโตพร้อม
พร้อม
สิงโตพร้อม
พร้อม
สิงโตนั่นเป็นเจ้าป่าล่าเหยื่อมาเอาให้ลูกกิน
ไฟลูกสิงโตดมกลิ่นก่อนจะกินก็ต้องคำราม ฮ่อฮ่อฮ่อ
โอ้เย้
นู่นนู่นเป็นหัวประภาคารมาแล้ว
นี่เป็ดหัวประภาคารเราไม่กลัวพวกเธอหรอกนะ
ใช่ แน่จริงก็ยิงแสงมาเลย เย้
พวกเรามาแล้ว ไปแล้ว
เป็นไงล่ะ หืม แข็งเป็นหินเลย อย่างนี้ต้องทุบทิ้งให้เข็ด
ไม่ได้
ทำไมล่ะคะคุณครู
ครูจะเอาไปประมูลขายหาเงินมาสร้างโรงเรียน
ไม่ได้ เดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาอีก พวกเราจะเดือดร้อน
ประมูลขายน่ะดีแล้ว เราจะได้มีทุนการศึกษา
ไม่ได้
คุณครู
ประมูล
คุณครู
ประมูล ไม่ได้กัน เดี๋ยวเราขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันบอกหน่อยนะคะ ว่าจะให้ทุบเป็ดหัวประภาคารทิ้งหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
เอาไปทุนการศึกษา
เลย
ส
องสาม
ไม่ต้องห่วงครับ ดูแลน้องด้วย
สองสาม สองสาม
หุย ตัวใหญ่ด้วย พร้อมไหม
พร้อมค่ะ แบ แบ เป็นหัวอีกา
อยู่นี่
สองสาม
จื๋ย
สองสาม สองสาม
ไม่เป็นอะไร
หนึ่งสองสาม สองสาม
เป็นหัวประภาคาร
สองสาม
แข็งเป็นหินเลย อย่างนี้พวกเราต้องทุบทิ้งให้เข็ด
ง่ายหนึ่งสองสาม
แข็งเป็นหินเลย อย่างนี้ต้องทุบทิ้งให้เข็ด ทุบทิ้ง
Lovely Family